เห็นด้วยกับผมไหมครับนาฬิกาเรือนนี้ถูกส่งมาให้ผมมะยมนั้นขันล็อกไม่ได้แล้ว มันเป็นมะยมเกลียว และข้อเสียของนาฬิกาที่มะยมเม็ดใหญ่มากๆนะครับ แต่แกนของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่ตามเม็ดนะครับ เหมือนกับนาฬิกาทั่วๆไปนั่นเอง แฟชั่นตัวจี๊ดในนาฬิกานั้นอดีตก็อยู่ที่รุ่นนี้คือ Corum Bubble เป็นที่รักไม่มีไม่ได้นะครับ และคนที่ออกแบบนาฬิการุ่นนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับคำพูดหรือข่าวลือก็ได้นะครับ ที่เขาบอกว่าเลิกผลิตนาฬิกา Corum Bubble นี้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้นาฬิกา Corum Bubble ผลิตออกมาโคตรเยอะ สิ่งที่แตกต่างก็คือกระจกมันไม่นูนเท่านี้ นาฬิกาที่เป็นเวอร์ชั่น Corum Bubble ที่เป็นคลาสสิกมีอยู่ในโลกนี้โคตรเยอะนะครับ พร้อมกับสีสันที่มากมาย แต่สีที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ผมเรียกว่าแดงเชอร์รี่นะ มันมีน้อย แต่สีแดงเชอร์รี่แบบเนี้ยทำไมถึงต้องพูด ก็เพราะว่ามันมาพร้อมกับความเป็นคอเพชรจากโรงงาน วิธีการฝังของเขาฝังสองแถวครับ การฝังเพชรลงบนนาฬิกาดีที่สุดจะต้องยิ่งเล็กที่สุดนะครับ ถ้ามันเป็นเพชรที่ไม่เล็กมากพอ มันคือรอยต่อที่เป็นด่างดำครับ เพราะฉะนั้นการฝังเพชรที่เป็นสปอตไลท์ให้สังเกตดูนะครับ เทคนิคของการฝังนั้นถ้าดีเขาจะลบรอยต่อออกไปให้ได้มากที่สุด โดยการใช้เพชรที่เป็นแบบฝังตีกลองนั่นเองครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ Corum Bubble ก็ยังอยู่ในใจของคนเสมอ ในการเรือนนี้ถูกส่งมาให้ผมมะยมนั้นขันล็อกไม่ได้แล้ว มันเป็นมะยมเกลียว และข้อเสียของนาฬิกาที่มะยมเม็ดใหญ่มากๆ แต่แกนของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่ตามเม็ดนะครับ เหมือนกับนาฬิกาทั่วๆไปนั่นเอง แสดงว่าแรงเหวี่ยง แรงงอ แรงหมุนเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ที่จะเกลียวหวานหรือปีนเกลียว บางเรือนขันเหลืออยู่แค่เกลียวเดียวเองนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันส่งผลให้นาฬิกาเรือนเนี่ยมะยมเนี่ยมันล็อกไม่ได้เลยน้ำเข้าครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันไม่เข้าก็ได้นะครับ แต่ความชื้นมันเข้าได้ มันเลยส่งผลให้อุณหภูมิภายในกลไกของเขานั้นแปรเปลี่ยนต้องล้างเครื่องครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันเข้าได้ความชื้นเข้าได้ กลไกของเขานั้นไม่เหลือความเป็นนาฬิกาที่เดินได้ตรง ก็ต้องทำการล้างเครื่องนะครับ ซ่อมเม็ดนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องตามใจลูกค้าโดยการเขาบอกว่าให้ผมทำให้ดีที่สุด ให้นาฬิกาเรือนนี้กลับมาอยู่ในข้อมือของเขาแบบที่เขาอยากใส่แล้วเขาชอบเนี่ยสวยไหมเห็นไหมแบบเนี้ย Lek Mano ก็ต้องทำตามคำสั่งลูกค้าอะไรที่แก้ให้ได้มากที่สุด ผมก็อยากทำแต่ว่าอย่างไรก็ตามนาฬิกาทั้งตัวเรือนทั้งกลไกทั้งสายเนี่ยผมก็ครอบจักรวาลในเรื่องของการทำ service ไปแล้วนั่นเองนะครับ